ຈອມພູສີເປັນຈຸດຊົມວິວທີ່ງາມທີ່ສຸດໃນຕົວເມືອງຫຼວງພະບາງ ໂດຍນັກທ່ອງທ່ຽວທີ່ມາທ່ອງທ່ຽວຫຼວງພະບາງທຸກຄົນຈະຕ້ອງໄດ້ຂຶ້ນໄປຊົມວິວຢູ່ເທິງຈອມພູສີ ໂดຍຈະເຫັນຄວາມສວຍງາມຂອງຕົວເມືອງຫຼວງພະບາງທີ່ແທ້ຈິງ ซึ่งในจอมພູສີນີ້ຈະສາມາດຫຼຽວເຫັນທິວທັດທຳມະຊາດຄວາມສວຍງາມຂອງຕົວເມືອງຫຼວງພະບາງໄດ້ຢ່າງລະອຽດ ໂดยในจอมພູສີຈະສາມາດຫຼຽວເບິ່ງເຫັນທັງຝັ່ງເບື້ອງແມ່ນ້ຳຄານ ແລະກະເບື້ອງແມ່ນ້ຳຂອງ ຊ່ວງເวลาที่นักท่องเที่ยวมักขึ้นไปຊົມວິວຢູ່ເທິງຈອມພູສີຈະເປັນຊ່ວງເວລາ 5 ຫາ 6 ໂມງແລງ ซึ่งนักท่องเที่ยวโดยส่วนใหญ่แม่นจะมักไปนั่งเบิ่งตะเว็นตกยามแลงอยู่เทิงจอมພູສີ ซึ่งจะเป็นวิวที่งามที่สุดในนครหลวงพระบางนี่เนาะ
ສະບາຍດີທຸกคน ตอนนี้แม่นเฮากำลังจะพาทุกคนมาขึ้นภูสีเนาะ <laughs> ตอนนี้แดดส่องหน้าอยู่เพราะว่าเวลาประมาณ5โมงแล้วเนาะ ประมาณ5โมง เพราะว่าตอนนี้4โมง59เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปถึงจอมภูสีเพราะว่าตอนนี้เราอยู่บริเวณตัวหน้าทางขึ้นภูสีเนาะทางด้านล่างเราจะเป็นพระราชวังเก่าหรือว่าจะเป็นบ่อนที่เจ้าชีวิตองค์เก่าเพิ่นเคยอาศัยอยู่เนาะทุกคนเห็นบ่ตอนนั้นจะเป็นพระราชวังเก่าเขาที่เนาะมีเป็นช้างสามหัวเนาะถ้าหลายๆคนเบิ่งจะอาจจะเคยเห็นถุงช้างสามหัวในสมัยก่อน อันนี้จะเป็นหอพระบางเนาะจากเขาถามเขาเจ้า ซึ่งเรายังบ่ได้เข้าเราจะคาดว่าจะเข้ามื้ออื่นมื้อนี้ถือว่าเรารอมาเบิดมื้อทุกคนใส่ชุดนี้รอมาเบิดมื้อเหม็นเหื่อบ่เลยเราจะขึ้นไปทางด้านเทิงก่อนเนาะว่าเฮาสิไปทันตอนตะเวนตกบ่เพราะว่าเราตั้งใจจะไปเก็บภาพบรรยากาศตอนตะเวนตกอยู่ถึงจอมภูสีเนาะโอเคเราเริ่มขึ้นกันเลยขั้นใดจะขั้นนี่สะ328คันโอ้ทุกคน <laughs> เดี๋ยวสิบ่ขาปันบ่ละวันนี้จะเป็นพระธาตุไงมีพระธาตุไงอยู่นี่เนาะก็จะว่าอยู่ถึงจอมภูสีเหลี่ยวลงมาเบิ่งตัวเมืองหลวงพระบางถือว่าจะเห็นได้เกือบทุกมุมเลยถือว่าอีกคำหนึ่งที่หลายๆคนมักเว้าคือถ้ามาหลวงพระบางบ่ได้ขึ้นจอมภูสีแสดงว่าบ่ฮอดหลวงพระบางว่าซั่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันความสวยงามที่หลายๆคนได้เล่าลือต่อกันมาหลายชั่วคนมันสิสวยงามส่ำใดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทางขึ้นนี่ก็ร่มเย็นอยู่ทุกคนต้นจำปาแล้วก็ต้นไม้ใหญ่หลายอยู่แคมทางขึ้นทุกคนบ่ต้องแปลกใจเสียงพาเขาเบิ่งแต่คันใด328คันซึ่งตอนนี้ขึ้นมาบ่ยังบ่ฮอดร้อย ขาเริ่มสิปั้นแล้ว เริ่มได้มือ คำช่วยแล้วทุกคน ก็จะมีจุดพักให้แต่ละมองแต่ละมองไปเพราะว่า ขึ้นมาเมื่อยแล้วก็มวยมองพักกะ อาจจะเฮ็ดให้ เกิดอุบัติเหตุหรือว่าตกลงหลุมได้เนาะ
บ่เขาสิแก้เพราะว่าเขาบ่เข้าใจนำเฮา แล้วนี่เขาอีโยนซะแต่ไอ้ม่อนว่าไอ้ม่อน
ได้ซื้อปีบ่ให้ขึ้นมา
แม่นแหละสบายดี
ซื้อนี่ป่ะ
5,000กีบ
ครับ โอ้เมื่อย
นี่น่ะ
จะขั้นเรานี่ขึ้นมาเท่านี้
138ขั้น
มาเท่านี้นะ
แม่นๆขึ้นอีก190 ขั้น
โอ้ เมื่อย
คือผ่านมานี่เขาบ่ฮู้ว่าไอ้ม่อนเอาขี้เหงื่อเฮาจักหน่อยบางทีเขาก็บ่เข้าใจเลยไปโยนซะแต่ไอ้ม่อนก็บ่ถืออันนี้
ทุกคน
เขาบ่ฮู้ว่าขี้เหงื่อนี่ไปไว้ที่ใดที่
คนลาว 10,000 กีบบ่แม่น 5,000 กีบ
เนาะ
เมื่อย เดี๋ยวรอเบิ่ง บรรยากาศแถว บริเวณนี้ก่อน138คันแล้วที่เอาขึ้นมา เขาลืมจำน้ำมาทุกคนบ่แน่ใจว่าถึงมีบ่อนขายน้ำบ่138คัน เห็นวิวงามเลยทุกคน ก็จะว่าอยู่ถึงเลี้ยวลงมาเบิ่ง วัดใหม่ เลี้ยวเบิ่งพระราชวังเก่า รวมถึงวิว ของ ตัวเมืองนครหลวงพระบางนี่รู้สึกว่างามเลย นี่ อันนี้ขึ้นมาเพียง138เดี๋ยวขึ้นต่อ <coughs> พูนหนทางที่เราจะขึ้นไปทุกคน หนักหน้าไปติก โอ้ยฮัลโหลจับยอบกี้เลย ต้องได้เก็บไว้เพื่อกระจับกวด ความจริงมันจะมีทางขึ้นอยู่อีกทางเบื้องหลัง ก็คือขึ้นทางฟาก เบื้องแม่น้ำคาน ฮะเนื่องจากสันกว่านี้ก็จะว่าเนาะ ซึ่งเรา ถ้ามีเราคิดว่าจะขึ้นด้านนั้นแต่ว่า พอดีเราพักอยู่ด้านนี้คันเราขึ้นด้านนั้นเราต้องขี่รถที่ไป จอดอยู่พุ่นแล้วขึ้นทางด้านนั้นแล้วก็ต้องลงทางนั้น ก็เอิ้นว่าทางด้านหลัง ทางเบื้องแม่น้ำคาน เริ่มใหม่ เห็นว่ามันเยอะเลยทุกคน ขั้นใดนะ <coughs> ก็ดีเนาะบ่ใส่ดินจี้เฮ็ด มีซีมังไปบ่อนเกาะบ่อนยึดกับเกือบ เพื่อบ่ให้มันมืน เพราะคันใส่ซีมังลวดนี่ อาจจะเฮ็ดให้มันก่อขี้เถ้า ขี้ไข่ขึ้นมา แล้วเฮ็ดให้คนมืนล้มได้ นี่บริเวณที่เอาขึ้น มาฮอดเมื่อกี้ โอ้ วัยรุ่นรอแล่นลงจดๆอยู่ทุกคน <coughs> น่าจะประมาณตอนนี้น่าจะประมาณ200 200แต่ว่าหนัก เพราะเป็นบอนที่สั่นหลาย ก็จะมีเป็นบ่อนพักแต่ละมองไป ข้างหน้าตอนนี้ พุ่นหมอกกันว่าโฮมไร
คนสู้ชีวิตขนาดเลย
โอ้ทุกคน นี่ นี่ขอเก็บหมวกก่อน พอขึ้นมาถึงมันจะมีต้นไม้ มีต้นไม้ให้ความร่มเย็นทุกคน โอ้ย ดีแต่บ่เอาลูกน้อยมา ถ้าเอาคนน้อยมานำนี่เป็นเวรนะ เมียนมันว่า ตรงนี้เจขึ้นเจลง ใช้หมวกมามือแต่งสมผมจะบัด นี่ ใกล้แล้วทุกคน ใกล้จะ ฮอตเป้าหมายละ เขาจะเรียกเห็น จะเห็นจอมภูสีที่นี่ อันนี้เป็นจอมภูสีแล้วแต่ว่าป้าบังทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปเบิ้ง น้ำกัน ไป โอ้ โห ข้าสิปั้นมวยยัง ฮอดบริเวณเพียงละ ตะเวนยังไกลอยู่ ถือว่ามาทัน เดี๋ยวจะถ่ายเป็นไทม์แลป ตอนตะเวนตกให้ ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะเพราะว่า หลายคนที่ขึ้นมาค่ะ แน่นอนอยากเบิ่งตะเวนตก นี่ พอแล้วพอแล้ว ตอนนี้ฮอตวักสุดท้ายละ เฮ้ย ใกล้ละ อู้ ขอทางเสมอนี่ก่อน นี่ดิ บริเวณนั้นจะเป็นบนที่ ก็จะมายืนชมวิว ของตัวเมืองหลวงพระบางเนาะ ทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาฮอดมอง จอมภูสีแล้วฮอดจุดชมวิวของ จอมภูสีเนาะเดี๋ยวเราสิหันกล้องให้ทุกคนเบิ่ง วิวธรรมชาติของตัวเมืองนครหลวงพระบางเนาะซึ่งตอนนี้เราจะหันหน้าไปทาง แม่น้ำของเนาะที่เราเห็นนี่จะเป็นอันนั้น เป็นวัดใหม่ วัดใหม่จะอยู่ใกล้กับ หอพระราชวังเก่าก็คืออยู่บริเวณนี้ลึบทุกคนบ่เห็นเนาะ เห็นแต่วัดใหม่ เดี๋ยวจะขึ้นไปบนจุดสูงๆถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่าเราจะพยายามถ่ายให้ทุกคนได้เห็น ตัวเมืองแบบกว้างๆเลย อันนี้เป็นบรรยากาศตอนตะเวนสิตกทุกคน ตะเวนตกเวลา 6:30เนาะ 6:30 น กำลังสิลับฟ้าแล้วตะเวนก็ พอตอนนี้เวลา 6:30 คนจะขึ้นมาหลายเนาะตอน 6:30 จะสังเกตเห็นว่าคน ที่มาท่องเที่ยวหลวงพระบางในช่วงนี้ส่วนหลายจะเป็น คนไทยเนาะเพราะว่าจากเราถาม ไอ้คนไทยเมื่อกี้เพิ่นมาเที่ยวว่าเพิ่นว่า อาทิตย์นี้เป็นมื้อวันแม่ก็คือมื้อนี้เป็นมื้อวันแม่เลยก็เจ้าว่าเป็น วันหยุดยาวเขาเจ้าก็เลยมา เที่ยวได้แบบว่า เพราะว่าได้พักหลายมื้อหั้นนะทุกคน นี่มันจอมภูสีเนาะที่เราเห็นอยู่ใกล้ๆเราทางลมจะเห็นอยู่จอมภูสีนี่ บริเวณนี้จะเป็นอีกเบื้องหนึ่ง เป็นแม่น้ำของเนาะแล้วก็จะเห็นตัวนี้เป็นภูนางก็จะมาส่วนตัวนี้จะเป็นภูเท้ามันจะเป็น คล้ายๆกับรูปคนนอนอยู่เนาะเป็นหัวแล้วก็เอิก ทางตีนจะอยู่พุ่นตัวนี้จะเป็นภูนางก็จะมา เดี๋ยว
พี่นาหาแสง
นี่ โอ้จุดนี้สูงกว่าหมู่แต่ต้องเรียนมาระวัง งามเลยโคตรงามเลย บ่ ทางแม่น้ำของ เบิ่งเอาวิวทุกคนคุ้มค่าที่เราขึ้นมาอยู่ แม่น้ำคานจะอยู่เบื้องนั้นเดี๋ยวจะน้อยไป ถ่ายอยู่เบื้องที่ มันมีแม่น้ำคานเนาะ อันนี้จะเป็นตัวเมืองหลวงพระบางเบิดเลยกว้างขวาง เดี๋ยวสิพยายามเรียกมันทุกคน สถานีรถไฟอยู่ไสวะ <laughs> น่าจะเป็นผู้เห็นไกลๆแต่ว่าอันนี้บ่แน่ใจ เริ่มสิลืมพูตัวนี้ก็บ่ฮู้ เห็นหน่วยภูหน่วยผาหลายขึ้นมาถึงเนาะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศจักหน่อย ไปเราได้รูปแล้วไปต่อ ขึ้นมา แต่ว่าบ่มีทางขึ้นไปตรงไหนทุกคน ต้องได้มาไหว้เพิ่นอยู่นี่ มาบางนี้จะเห็น ขัวน้ำคานตอนนี้เป็นขัวเก่าทุกคนขัวใหม่จะอยู่ ถึงพุ่นเนาะ ขัวเก่านี้มันจะ เพิ่นจะให้ไต่แต่ คนเลยก็รถถีบรถจักร ส่วนรถใหญ่ต้องได้ไปขี่ข้ามไปพุ่น จะได้ขี่เลาะขึ้นไปถึงแล้วไปไต่ขัวใหม่ เพราะขัวเก่ามันทรุดโทรมหลาย แต่ว่าเพิ่นก็ยังเก็บรักษาไว้ให้คนรุ่นหลังได้เบิ่ง <coughs> ยังหอบบ่เซาทุกคน หลังคานี่ก็ มุงด้วยดินขอ แต่บางบ่อนก็หักออก
ไม่
นี่ โอ้งาม เห็นมีขัว ข้ามน้ำคานตัวเก่า ขัวใหม่พู้นเดี๋ยวเห็นน้อยๆเนาะรถแล่นแวบๆๆอยู่พุ่นเลย
สำบัง สำบังเลยหันแสง
เหียบรออีกบ่ มีมองไปอีกบ่ น่าจะเป็นมีคนพักกันทุกคน
ตอนเช้าน่าจะไป
อันนี้เพิ่นจะมีพระ บ่แน่ใจว่าบ่อนนี้บ่อนที่เพิ่นว่าเป็นวัด แต่ว่า เราเคยเลาะไปทางด้านหลังทุกคน ทางด้านหลังเราจะเห็นว่ามีเป็น คล้ายๆวัดอยู่บริเวณนั้นแต่ว่าเราบ่แน่ใจว่าตัวนั้นสิเป็นวัดบ่ เนาะแต่ตามที่เราเบิ่งข่าวแม่น อยู่เทิงจอมภูสีนี่ก็มีวัดคือกัน นี่ อันนี้จะเป็นทางลง ทางด้านหลังจะลงไปซอดแคมแม่น้ำขานเนาะ จะเห็นวัดอยู่ด้านลุ่มนี้ มันจะเหลียวเห็นวัดวิชุนนำก็คือ วัดที่มีพระธาตุมองโมแต่ว่าตอนนี้ต้นโพมันบังพระธาตุมองโมเนาะ เหลียวเห็นแต่จอมสิมเพิ่น บ่ ไอ้หูบ่ตัวนั้นมันหยังตัวเห็นเป็นจอม
ธาตุ
พระธาตุหยัง
บ่จื่อชื่อกัน
ว่ามีวัดเป็นวัดบ่เลยจังได๋
ธาตุเลยรอเป็นธาตุเลย
โอ้บ่มีวัดบ่
บ่
งามนะไกลไกลซะเนาะ เดี๋ยวเยี่ยมมึงนี่ เห็นมีทาง มีคนไป มันมียังไฮไลท์อย่างนี้บ่ <coughs> น่าเสียดายทุกคนที่ว่าทิวทัศน์ ของป่ามันบังเฮาเหลียวบ่เห็น บริเวณ พระราชวังเก่าแล้วก็ มีตลาดมืดเนาะเพราะว่าตอนนี้ตลาดมืดก็จะกำลังมา ตั้งเต็นท์แล้วพร้อมใกล้สิค่ำแล้วเด้ เนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะ ให้ทุกคนเบิ่งประมาณนี้เนาะสุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน ท้ายนี้ก็จะขอ ปิดคลิปส่ำนี้เนาะไปแล้ว